สวัสดีครับทุกท่านนะพวกผม Crazy korn นะครับอยู่กับเกมมือถือนะครับผม Otherworld Mercenary Corps นะครับหรือ อีกชื่อหนึ่ง ในหน้าจอมันจะเป็นอะไรนะทหารรับจ้างต่างโลกอะไรสักอย่างนะครับ ก็แนว Idle นะ แนว Idle ลุยด่าน แนว Idle ลุยไปเรื่อยๆแล้วกัน นี่มาถึงก็ภาพสวยเลย ไปที่ Adventure ครับนี่ Idle ยังไงก็อย่างนี้แหละ เป็นไงเออเออครับผม เป็นไงเป็นไง นะ ฟาสเขาให้นี่เป็นไงเออไม่ต้องทำอะไรเลยชิวๆนะครับ อ่านี่เป็น quest นู่นนั่นนี่ นะครับ อืมอ่ะโอเคเรามีหน้าที่ทำอ่า next stage กด mission เป็นไงเนี่ย setting หน่อยแล้วกันนะครับผม อ่ะโอเค อ่ะมีอะไรกันบ้างกำลังงงๆอยู่ มัน auto ทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะปล่อยแล้วกันอันนี้เราปล่อยให้มัน เล่นอะไรของมันไป base นะก็คือหน้านี้แหละนะครับ นี่มี save power นะรูดหลายๆครั้งนะ record นู่นนั่นนี่ นะครับ photograph blah blah อะไรก็ไม่รู้นะครับโอเคมีการ summon นะผมกดตรงนี้ครับผมเราทำการเปิดกระชับปองนะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ย อ่า จะไปพวกเพชรเพิร์ดอะไรมันแจกแหละนี่ อืมตรงนี้อืมแม่ชี งานดี ต้องแล้วปะ มาหาการเปิดกระชับปองครับผมนี่ลายน้อย เปิดสิ มีไหมไม่มีว่ะ อืมเมื่อกี้มาเลย มา สคริปต์ อืม นะฮะ โอ้ยงานดี งานดีไปไม่ได้นะครับผมแหมจะโดนเปล่าไม่รู้นี่ <laughs> โอเค ครับครับผมตรงนี้ก็เป็นคอลเลกอ่าเป็นการอัปเกรด แหมเอาเลเวลเลเวลอะไรมันไป เราสาย strength นะก็อัด strength มายับยับ defense อะไรเงี้ย max เอช พี อ่ะหมดละ training ก็ อ่า นะครับแล้วการนี้จะเป็นเมอร์ไม่ใช่เป็นเมอร์เป็นเกียร์ กดนะครับเป็นชั้นเข้าไป ปั๊บ ไปต่อ น่าจะประมาณนี้ไม่มีอะไรยากเลยนะจ๊ะนี่จัดที่มา กดคลิก สวิฟ แล้วก็เลือกคนเข้าเข้ามาได้เลย แค่นั้นเอง นะครับ เนาะอืม มาแอดได้อีกหนึ่ง แอดได้อีกหนึ่งท่านเนี่ยเอานี่แล้วกัน โอเค ชึบหาย ก็ไม่มีอะไรเนาะ <laughs> มันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอันนี้อะไรนะอ่านี่เป็น สตอรี่บ้างแล้วนะครับผม ก็จะมีอย่างอื่นให้ทำนอกจาก อ่าปล่อย เป็นปล่อยปล่อยปล่อยบอทอย่างเงี้ยมันก็มีดัน ให้เข้ามาทำอะไรนู่นนั่นนี่สคริปต์สินะครับนี่ ลุยมันนั่นละ เออ นะฮะเออมาทั่วไก่ก็มา มาดิ ครับ โอเคก็ประมาณนี้ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะไม่น่ามีอะไรเกมนี้มันอย่างที่บอกเราต้องเล่นชิวๆไปเรื่อยๆนี่ รับของรับของนะ โอเคนะครับผมอ่ะประมาณนี้แหละนะครับ setting อะไรวะเนี่ย ดูไปแล้วเนาะช่างมัน ปั๊บปั๊บปั๊บนะครับผมตามนี้เลยนะก็ อ่ะใครชอบก็จัดไปครับผม ไปละ